นิทานเวตาล เรื่องที่ 10
นิทานเวตาลมีลักษณะเป็นนิทานชุดที่มีการเล่าติดต่อกันหลายเรื่อง คล้ายกับนิทานที่รู้จักกันแพร่หลายอีกเรื่องหนึ่งคือ นิทานอาหรับราตรี พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ หรือ นมส. ทรงแปลนิทานเวตาลจากหนังสือชื่อ Vikram and the Vampire ของเซอร์ริชาร์ด นิทานนี้มีที่มาจากนิทานภาษาสันสกฤต ซึ่งมีทั้งหมด 25 เรื่อง แต่ นมส. ทรงแปลไว้เพียง 10 เรื่อง โดยทรงปรับแต่งนิทานชุดนี้ให้มีเสน่ห์และสีสันน่าอ่าน และไม่ขัดต่อความคิดของคนไทย เนื้อเรื่อง เวตาลกล่าวว่า ครั้งนี้ข้าพเจ้าเขม่นตาซ้าย หัวใจเต้นแรง แลตาก็มืดมัวเหมือนลางไม่ดีเสียแล้ว แต่ข้าพเจ้าจะเล่าเรื่องจริงถวาย แลเหตุที่ข้าพเจ้าเบื่อหน่ายที่ต้องถูกแบกหามไปหามมา เวตาลจึงได้เล่าเรื่องให้ฟัง ในโบราณกาลมีเมืองใหญ่ชื่อเมืองกรุงเทมปุระ พระราชาทรงนามว่าท้าวมหาพล มีพระมเหสีที่ทรงสิริโฉมงดงาม แม้จะมีพระราชธิดาที่ทรงเจริญวัยแล้ว ต่อมาได้เกิดศึกสงคราม ทหารของท้าวได้เอาใจออกห่าง ทำให้ทรงพ่ายแพ้ พระองค์จึงทรงนำพาพระมเหสีและพระราชธิดาหลบหนีออกจากเมืองเพื่อไปยังเมืองเดิมของพระมเหสี ระหว่างทางท้าวมหาพลได้ถูกโจรปล้นทรัพย์สินเงินทอง และโดนโจรรุมทำร้าย จนพระองค์ได้สิ้นพระชนม์ลง ส่วนพระมเหสีและพระราชธิดาจึงได้หลบหนีเข้าไปในป่าลึก ในระหว่างนั้นทรงมีพระราชานามว่าท้าวจันทรเสนและพระราชบุตรได้เสด็จทรงมาประพาสป่า และพบรอยเท้าของสตรี เมื่อพบสตรีทั้งสองจะให้รอยเท้าที่ใหญ่เป็นพระมเหสีของท้าวจันทรเสน และรอยเท้าที่เล็กเป็นพระชายาของพระราชบุตร เมื่อพบนางทั้งสองก็ปรากฏว่ารอยเท้าที่ใหญ่คือรอยเท้าของพระราชธิดา และรอยเท้าที่เล็กคือรอยเท้าของพระมารดา ดังนั้นพระราชธิดาจึงตกเป็นพระมเหสีของท้าวจันทรเสน และพระมารดาตกเป็นชายาของพระราชบุตร ครั้นกษัตริย์ทั้งสององค์จึงสัญญาแบ่งนางกันอย่างนี้แล้ว พระราชากับพระราชบุตรจึงได้เชิญนางทั้งสองขึ้นหลังม้าองค์ละองค์ นางพระบาทเครื่องคือพระราชธิดาขึ้นทรงม้ากับท้าวจันทรเสน ส่วนนางพระบาทเล็กขึ้นทรงม้ากับพระราชบุตร และพระองค์ทั้งสี่องค์จึงได้ขี่ม้าเข้าเมือง กล่าวสั้นๆได้ว่า ท้าวจันทรเสนและพระราชบุตรก็เข้าวิวาทะทั้งสองพระองค์กับพระมเหสีและพระราชธิดา พ่อเข้าวิวาห์กับลูก ลูกเข้าวิวาห์กับแม่ แต่ชาวบ้านได้เล่าขานพูดกันต่อไปว่า ลูกกลับเป็นเมียพ่อ แม่กลับเป็นเมียลูก ลูกกลับเป็นแม่เลี้ยงของแม่ตัวเอง และแม่กลับเป็นลูกสะใภ้ของผัวแห่งตน และต่อมาบุตรธิดาก็เกิดจากนางทั้งสอง และบุตรธิดาของนางทั้งสองก็มีบุตรและธิดาต่อๆกันไป อย่างแพร่หลาย
เวตาลกล่าวมาครู่หนึ่ง และกล่าวต่อไปว่า
บัดนี้ข้าพเจ้าจะตั้งปัญหาทูลถามพระองค์ว่า ลูกท้าวจันทเสนที่เกิดจากธิดาท้าวมหาพล ลูกพระมเหสีท้าวมหาพลที่เกิดกับพระราชบุตรท้าวจันทเสนนั้นจะนับญาติกันอย่างไร พระองค์ทรงรู้ว่าถ้าตอบปัญหาของเวตาลไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น พระองค์จึงเลือกที่จะไม่ตอบเวตาล พระองค์จึงสามารถนำเวตาลกลับไปได้